สวัสดีครับ ในที่สุดวันนี้ผมก็หาอะไรมาสอนจนได้นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่าสอนดีกว่าจะเป็นการมาเจาะรายละเอียด patch note นะครับว่าอัปเดตอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ล่าสุดนี้อัปเดตมาติดๆกัน2 patch เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่ patch แรกนะครับ อันนี้ patch แรก เพิ่มมาเมื่อวันที่ 22 เดือนธันวานะครับ วันนี้วันที่ผมอัดวันที่ 26ก็ผ่านมา 5 วันละ เริ่มกันทีละหัวข้อนะครับ หัวข้อแรก เปลี่ยนธีมเมืองนะครับ ฟาริสให้เป็นธีมคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะเอาผิดทางผิดทาง นี่ฮะ สวยสดงดงามไหมครับ จากเดิมเป็นธีมฮาโลวีนนะครับ หมองหม่นนะ อันนี้มาธีมสดใสนะ ขาวโพลนสะอาดตาเหลือเกิน ผมชอบนะ ธีมเมืองนี้ ดูรายละเอียดอะไรมันเยอะแยะดิอะ นี่มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่2 เพิ่มกิจกรรม Christmas Winter อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วกัน จะอธิบายอย่างละเอียดเลย ต่อไปครับ เพิ่มกิจกรรม Guild War นะครับ เปลี่ยนของรางวัลจากเดิมนะครับ ที่มันจะได้เป็นแค่ Donate กับเพลินนะครับ เป็นนี่ครับ Guild Sek Token นะครับ Guild Sek Token คืออะไรก็นี่นะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอามาซื้ออะไรได้ ก็เอามาซื้อนี่ครับ กล่องสุ่มคลุมนะครับ เป็นผ้าคลุมนะครับ ก็จะมี option HP MP ATK แล้วก็ PVE นะครับ อันนี้ถ้าเป็นพวก option HP MP ATK เนี่ยจะใช้ 10 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Pro Drop เนี่ย อันนี้ใช้ 15 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในกล่องครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็น นี่นะครับ เริ่มกันที่กล่องสุ่มคุม HP นะครับ option นะครับ จะเท่ากับ option ของโปรโมชั่นในการเติมเงินนะครับ ปกติเราต้องเติมเงินครบ 1,000 นะครับ เราถึงจะได้ option เท่านี้นะ แต่อันนี้นี่ ในกล่องสุ่มนี้นี่คือได้ option เท่าเลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ war ได้เลยนะ MP นี่ก็เท่านะ ATK นี่ก็เท่า แล้วก็ไฮไลท์ฮะ Pro Drop นะ อันนี้ใส่ฟรีนะฮะ ยิ้มละยิ้มล่านะฮะ คือ option นี่เท่ากับ Pro Drop ทุกประการเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับอันดับที่3นะครับ ว่าเราถ้าเรากิวเรา war ได้ที่3เนี่ยจะได้กี่เหรียญนะครับ เดี๋ยวเปิดกองที่อันดับที่3ก่อนนะ ได้ 90 เหรียญเลยนะครับ อันดับที่3ได้ 90 เหรียญเท่ากับแลกกล่องได้ 9 กล่องนะ อันที่3ได้ 90 เหรียญ อันดับที่2 อันดับที่2ปึ๊บ 130 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 นะครับ ได้ 180 แล้วก็รางวัลสำหรับ MVP นะครับสำหรับคนที่ได้คะแนนค่าสูงสุดนะครับ ก็จะได้ไปอีก 150 นะครับ อันนี้รวมๆผมได้มา 550 นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปสุ่ม ผมอยากได้นี่มากเลย อยากได้คุม HP นะ เพราะว่าคุมโปรดอปผมมีเยอะแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นกล่องสุ่ม HP ดีกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า อันนี้ผมได้มาจากการวอล120 นะ ผมไม่แน่ใจว่าวอล200 กับวอล120 นี่ได้เหรียญเท่ากันเปล่า แต่น่าจะเท่านะ ไม่แน่ใจผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยฮะ เดี๋ยวผมซื้อมีอยู่ 550 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมซื้อมาได้ 55 อันเนาะ จะได้ไหมเนี่ย 55 อัน ผมยังไม่มีนะ คุมโปร HP อยากได้มากเลย ถ้าได้ก็ยิ้มล่านะคลิปนี้ เอาละวะ ซื้อถูกปะเนี่ย โอเค HP นะ เอานะ เตรียม เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวหมดเลยดีกว่า เปิดแบบพรึบเดียวเลยไม่รู้จะได้ไหม ไม่รู้เรทกี่เปอร์เซ็นต์นะ เห็นจีบอก 5% ไม่รู้จริงป่ะ ไม่เคยจะเชื่อได้เปอร์เซ็นต์เซิร์ฟนี้ ไปนะ ได้ปะ อุ้ยได้ครับ เย้ โอ้ย โชคเข้าข้างเว้ย ได้ โอเค ในที่สุด ได้แล้ว ประหยัดตังค์ไปตั้ง 1,000 นะ <laughs> โอเค โอ้ ดีใจ ต่อไปเป็นหัวข้อที่ 4 นะครับ โอ้ อันนี้ผู้เล่นใหม่น่าจะชอบนะครับ เพิ่มกล่องสมบัติบริเวณเมืองนะครับ มีโอกาสเปิดได้ donate กับพีดิน เป็นประมาณนี้ฮะ เห็นไหม เห็นเขาวิ่งเก็บกันไหม เดี๋ยวผมวิ่งเก็บด้วย เดี๋ยวที่จะได้ donate ไหม สำหรับใครที่ไม่รู้จะหาเงินยังไงครับ ผู้เล่นใหม่ไม่อยากขอฮะ เกรงใจก็นี่ครับ มาไล่เปิดกล่องก็ได้นะ ถ้าโชคดีก็จะมีโอกาสได้นะครับ ได้เป็น 1 เหรียญ P หรือไม่ก็1 donate 1 ถุงนะครับ ได้ไหมสักกล่อง นี่เนี่ยได้จริงด้วย ได้มา1 donate นะครับ ไหน ได้ P ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะ ไปต่อกันที่หัวข้อถัดไปครับ ต่อไปนะครับ เพิ่มร้านค้าออฟไลน์ Snow ที่ NPC Wendy นะครับ ร้านค้าออฟไลน์ Snow คือไอตัวเนี้ยฮะ เนี่ยไอ Snowman ตัวใหญ่ๆเนี่ย เป็นร้านค้านะครับ เดี๋ยวผมลองซื้อให้ดู มันจะอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับ ปกติมันจะมีแค่เนี่ยตัวผู้หญิงมินเนี่ยน แล้วก็ตัวดำๆอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นตัว Snowman ตัวเบลเลอร์เลย ทำให้ร้านค้าเราเด่นขึ้น มีโอกาสที่จะขายของได้มากขึ้นนะ เดี๋ยวลองขายนี้แล้วกัน ผมเขียนถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ต่อไปหัวข้อถัดไปครับ ย้ายบอส God Baphomet ไปอยู่ในดัน map ที่ 27 ในดัน map ที่ 27 อ่ะ เดี๋ยวผมขอใช้ไซสาธิตแล้วกัน เพราะว่าของโจมผม ของโปรดอปผมไปอยู่ที่ตัวไซหมดเลย เดี๋ยวเอาตัวไซไปเป็นพระเอกแล้วกันฮะ อ่ะ เราไปอยู่กับตัวไซนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงดันที่ 27 นะอ๋อ บอส God Baphomet ก็คือบอสวัวนะฮะ บอสน้องวัวนะ ปกติมันอยู่ในลานบอสใช่ป่ะ แต่ว่าจีเขาย้ายแล้วไปอยู่ในดันที่ 27 ลานบอสนี้ก็จะมีแค่เป็นบอส snowman เกิด 2 ตัวแทน บอส snowman อาจจะเป็นบอส snowman นะครับ เกิด 2 ตัวแทน บอส snowman ผมลองตีมาแล้ว ก็ drop แค่ red เพลินแล้วก็ โคเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มี item อะไร drop พิเศษ เดี๋ยวเราไป ดูที่ลาน27เลยครับ อ่ะนี่ครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะ เราต้องฆ่าวัว2ตัวนะครับ บอสไอ้3ตัวเดิมมันถึงจะเกิดนะ อุ้ยเกือบตาย อู้มีหลอดตายไม่ทัน มันเกิดตรงนี้พอดีเลย วายวายวายขายหน้าเลยวะโถ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป อัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งนะครับ อันนี้อัปเดตมาเมื่อวันที่ 24 นะครับ อัปเดตนี้ก็จะเพิ่ม ระบบโชว์ MVP แล้วก็ Guild Leader นะครับ ใครนะครับที่วอลชนะนะครับ ก็จะได้ อันนี้จะขึ้นเฉพาะหัวกิลนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ ถ้าใครที่วอลชนะเป็นหัวกิลนะครับ ก็จะมายืนตะงานเท่ๆอย่างนี้นะฮะ หล่อเท่นะครับ ประโยชน์ของมันไม่ได้หล่อเท่อย่างเดียวนะครับ ก็คือสามารถกดรับปั๊บได้นะครับ อันนี้ buff สำหรับกิลที่ชนะนะครับ ก็จะได้เป็นนี่ครับ All Stat 20 นะครับ ระยะเวลา 20 นาทีนะครับ สามารถกดรับ buff ได้เรื่อยๆนะครับ ตายไม่หายนะ เพราะว่า buff มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าหมดก็ต้องมาคอยกดรับใหม่เรื่อยๆนะ แล้วก็ใครที่ได้ MVP นะครับ ก็จะมายืนตรงนี้นะครับ ข้างๆ ก็สามารถรับ buff ได้เช่นกันนะครับ อันนี้จะรับ buff ได้เฉพาะคนที่เป็น MVP เท่านั้นนะครับ กิลเดียวกันไม่สามารถรับได้นะ ต่อให้กิลนี้ชนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่มากดรับไม่ได้เป็น MVP ก็จะรับไม่ได้นะครับ สำหรับ buff ก็จะได้เป็นนี่ครับ All Stat 30 นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหัวข้อที่ 2 ที่เราติดกันไว้เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ ตัวนี้ก่อนเลยไหม ตัวนี้นะครับ ให้เราเก็บนะครับ เกล็ดหิมะนะครับ 1,000 อัน อะไร อันนี้หมวก 1,000 นะครับ ผ้าพันคอ 1,000 แล้วก็ อันนี้อะไรอะหิมะเนาะก้อนหิมะ 1,000 อันนะครับ มาแลกเป็นใบไม้คริสต์มาสนะครับ ใบไม้คริสต์มาสเอาไปทำอะไรได้นะครับ เอาไปซื้อพวกแฟชั่นนะครับ แฟชั่นอยู่ร้านนี้นะ ก็จะมีนี่นะฮะ ใช้ใบไม้คริสต์มาสแลกนะครับ อันนี้ใช้อย่างละ50ใบอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีละอันนะครับ อันนี้เป็นผ้าคลุมเนาะ ไม่ใช่ดิ เป็นหน้ากากนะครับ เป็นพวงหรีดนะ <laughs> พวงหรีด งานศพใครวะ แล้วก็พวกนี้เป็น หัวเสื้อถุงมือรองเท้านะฮะ นี่คือเป็นเซตคริสต์มาสประจำปีนี้นะครับ แล้วก็มีเซตหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนี่ อันนี้โมเดล ผ้าคลุมนะครับ เป็นน้ำแข็งสีฟ้านะ อันนี้เป็นอีกเซตนะ แล้วก็ไปดูของผู้หญิงฝ่ายหญิงกันบ้างฮะ ฝ่ายหญิงเป็นน้องกวางนะฮะ กวางเหลียวหลังเปล่า <laughs> แล้วก็ผ้าคลุมเป็นสีฟ้าอ่ะผ้าคลุมแยกชายหญิงด้วยเว้ย แต่ว่าหน้ากากอันนี้นี่ไม่ล็อกเพศนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่ แต่ว่าผ้าคลุมเนี่ยแยกเพศเฉยเลย อ่ะ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งครับ อันนี้เป็นแซนตี้นะ โอเค ต่อไปอันนี้เป็นหมวดของโมเดลนะครับ จะมีแถวบนกับแถวล่างนะครับ แถวบนก็จะเป็นพวก เชิงอาวุธแบบ8บิตนะ ประมาณนี้เดี๋ยวไล่ดูฮะ อันนี้อะไรเอ่ย หมัดนะครับ อันนี้คาถาลิงนะครับ คาถาเอเล อันนี้คาถาไซป่ะ อันนี้นู แล้วก็โยนะครับ แล้วก็แถวล่างเป็นอาวุธน้ำแข็งนะฮะ ก็เพื่อนๆสามารถมากดดูในเกมนะครับ กด Shift แล้วก็ double click นะครับ ไล่ดูทีละอันได้เลย ชอบอันไหนก็แลกอันนั้นนะ ไม่สิ เราต้องเล่นอาชีพไหนแล้วก็ <laughs> แลกอันนั้นดิ เล่นนูมาชอบของเบสมันก็ใส่ไม่ได้เนาะ แล้วก็หน้าสุดท้ายเป็นโล่นะฮะ อันนี้8บิตแล้วก็8บิต3อันเลยนะ แล้วก็น้ำแข็ง โอเค ต่อไปครับ เป็นเก็บอย่างละ 1,000 เหมือนกันนะครับ เอามาแลกเป็นฉายานะครับ ฉายาฮาโลไม่ <laughs> ฉายาคริสต์มาสนะครับ ก็จะ option เหมือนฉายาฮาโลวีนกิจกรรมที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็มี 4 อัน หรือว่าเราจะใช้ donate สุ่มก็ได้นะครับสำหรับเศรษฐีดูไบอย่างเรานะฮะ ก็ถ้าไม่อยากไปฟาร์มก็สุ่มนะฮะ อย่างผมเนี่ยผมเอาไหนดีวะ สุ่มให้ดูสักอันดิ มีโดเท่าไหร่300ขอ <laughs> เศรษฐีดูไบมีเหลือโดอยู่300คิดเอา <laughs> อ่ะสุ่มให้ดูเป็นขวัญตาทีฮะ ได้ก็ดีฮะปึ๊บ เฮ้ย ทีเดียวได้เฉยเลยว่ะ อ้าวฟุกเฉยเลย เวนครับ <laughs> นึกว่าจะเกลือเนี่ย แล้วก็หรือเราจะสามารถใช้เป็นเพลินนะครับ2ถุงนะครับแลกได้เหมือนกันนะครับ เผื่อใครมีพีเยอะนะครับ อาจจะใส่ให้ดูแล้วกัน ผมยังไม่เคยเห็นนะว่าหน้าตาเป็นไงครับ เดี๋ยวลองใส่ดูเลย ผิดอัน อยู่นี่ เป็นไงฮะ ซานต้านะฮะ โอ้ สวยใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกแถวนึงนะครับ เป็นแลกเปลี่ยนต่อนะ อันนี้นะครับใช้เกล็ดน้ำแข็งนะครับ เกล็ดน้ำแข็งสีทองนะครับ donate เซิร์ฟเวอร์ 250 อันนะครับ เพลิน 2,500 red chip 10 ถุงนะครับ แล้วก็โพอีก 20 แพ็คนะครับ จะมีโอกาสได้นะครับ เป็นเกล็ดหิมะ อันนี้คือเกลือนะฮะ 25 อันแรกอันเดียวคุ้มไหม <laughs> แล้วก็เป็นหยดน้ำแข็งหิมะนะครับ หยดน้ำแข็งหิมะเอาไปทำอะไรได้นะครับ เอามาซื้อร้านนี้นะฮะ เป็นสัตว์เลี้ยงเก็บของนะครับ อันนี้ option นะครับ เท่ากับโปร drop เลยนะครับ ถ้าเป็นoption drop นะครับ option PVE นะ ที่มันบวก Lucky Block บวก2นะครับ เราจะต้องใช้หยดน้ำแข็งหิมะถึง 2 อันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก option สาย war นะครับ อย่างโจมเลือด MP นะใช้แค่ 1 หยดนะครับ อันนี้ option เท่ากับโปรโจมเลยนะ ก็สาย war ไม่ควรพลาดนะฮะกิจกรรมนี้ อันนี้ผมพอแลกไหมเนี่ย จะแลกให้ดูสัก1รอบ อยากได้เป็นโปรเลือดนะฮะ ตะกี้ได้คุมโปรเลือดมาแล้ว ขาดสัตว์โปรเลือด ขอให้ได้ทีเถอะเอานะ 1 2 3 เกลือ <laughs> หยาบเลย ต่อไปนะครับ เกล็ดหิมะสีทองจะหาได้จากไหนใช่ไหมครับ ได้จากการลง dungeon นะครับ dungeon ใหม่นะครับ เดี๋ยวขอเอาเป็นไซลงให้ดูแล้วกันนะครับ dungeon ที่หาเกล็ดหิมะสีทองนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ นี่ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ dungeon นี้นะครับ จะต้องมี mini boss นะครับ 6 ตัวนะครับ รู้สึกว่า dungeon นี้นะครับ อาชีพไซจะได้เปรียบที่สุดเลยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีลงกันฮะ อันนี้ฮะ ลากมาเลยฮะ สำหรับไซนะ โอ้ ผมติดอะไรเนี่ย เนี่ยลากมาเลยฮะ กี่ตัว tier 3แล้วกัน นี่อีกตัวหนึ่ง มา อ้าว อีกตัวหนึ่งมันตายไปแล้ว ยังไม่ทันมาตีผมเลย มาชนเลย ถ้าใช้เบสลง อาชีพอื่นลงก็จะตีนานหน่อยนะครับ แต่ไซนี่ได้เปรียบมากครับ ดันนี้ ได้อีก3ตัวฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย หายตัวไม่เจอ เอ้า อีกตัวหาย อ๋อ อยู่นี่ มาแอบอยู่นี่ ปะโถ เสียเวลาฟรีเลย มารับโทษซะดีๆ โอเคครับ หลังจากเราตีครบ6ตัวนะครับ บอสซานต้าก็จะเกิดนะ จะเกิดแอบอยู่ตรงหลืบนี้นะครับ ยืนพึงพุ้ยอยู่นี่ฮะ ตีเลย ดูครับ เราได้เกล็ดหิมะกี่อัน ลงรอบนึงได้8อันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่ได้เยอะเพราะว่าพวกของ drop ผมเยอะนะครับ หลายคนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ไอ้พวกที่เราเอามาสะสมแลกนะครับ ไอ้พวกแลกฉายาแลกใบไม้คริสต์มาสนะครับ หาได้จากตรงนี้นะ ทางเข้าอยู่ข้างๆ ทางเข้า dungeon เมื่อกี้นะครับ ก็มาฟาร์มเอาตรงนี้นะครับ map นี้ไม่สามารถใช้บอทได้นะครับ ต้องใช้ความขยันล้วนๆนะครับ ใครขยันสายฟรีก็ไม่ควรพลาดนะครับกิจกรรมนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ กิจกรรมคริสต์มาสนะครับ หมดเขต 5 กุมภานะครับ แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมเพิ่มมาใหม่ก็คือ EXP คูณ 3 นะครับ แล้วก็ดอกคูณ 2 นะครับ หมดเขตวันที่ 1 มกรานะครับ รีบมาเก็บเลเวลแล้วก็ลงดันหาของกันนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆล่วงหน้าด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ